หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือคุณจะต้องปรับสิ่งที่คุณทานก่อน ลด carb ลงหรือลดคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลลงนะครับ 2. ทานโปรตีนให้มากพอครับระบบการเผาผลาญก็จะดีขึ้นนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ได้นะครับถ้าคุณทานอาหารถูกหลักเนี่ยร่างกายจะเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงานครับแต่ถ้าคุณยังทานผิดหลักการนี้อยู่นะครับร่างกายจะยังใช้น้ำตาลอยู่กระบวนการการเผาผลาญไขมันยังไม่เกิดขึ้นฉะนั้นกระบวนการการลดน้ำหนักจึงไม่เกิดผลขึ้นมานะครับทุกวิธีลดไขมันที่ได้ผลบนโลกนี้ครับเขาสรุปว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่2อย่างครับการลดไขมันแบบที่1เนี่ยครับเขาจะใช้วิธีการลด carb นะครับการกินโปรตีนก็ยังอยู่ในสัดส่วนเดิมไขมันอยู่ในสัดส่วนเดิมครับวิธีนี้เราจะเจอเยอะมากเลยถูกไหมครับใช้วิธีการลดการกินแป้งและน้ำตาลลงลดการกินข้าวลงครับวิธีนี้ได้ผลดีครับแต่ปรากฏว่าได้ผลดีระยะหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มักจะลดลงไม่ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยเกิดภาวะโยโย่ครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ วิธีที่2ครับเป็นวิธีที่เรียกว่า carnivorous diet นะครับก็คือเขาจะแนะนำให้ลดแป้งและน้ำตาลเหมือนเดิมครับแต่ให้กินโปรตีนเยอะขึ้นหรือให้กินเนื้อสัตว์ก็ได้ครับให้เยอะขึ้นเลยนะครับเขาถึงเรียกว่า carnivorous คำว่า carnivorous ก็คือสัตว์กินเนื้อนั่นเองนะครับพอเรากินเนื้อสัตว์มากขึ้นนะครับแล้วลดแป้งและน้ำตาลนะครับน้ำหนักตัวจะลดลงฉะนั้นหลายๆคนก็จะเกิดความเข้าใจผิดว่าการกินโปรตีนเยอะๆจะทำให้ผอมเห็นไหมครับโดยที่จริงๆแล้วหลักการที่เขาผอมเนี่ยมาจากการที่เขากินแป้งและน้ำตาลลดลงด้วยนะครับการกินโปรตีนที่เพิ่มขึ้นก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มนะครับเตาเผาพลังงานที่เรียนให้ทราบนั่นเองนะครับ วิธีที่3นะครับเขาจะลดไขมันแบบที่เรียกว่า ketogenic diet ครับเขาก็จะลดการกินแป้งและน้ำตาลลงเช่นเดียวกันครับแล้วก็เพิ่มการกินไขมันที่เพิ่มขึ้นถึงเรียกว่ากระบวนการนี้ว่า ketogenic diet ครับสิ่งที่เหมือนกันใน3กระบวนการนะครับเหมือนกันตรงไหนครับ1ก็คือลด carb เห็นไหมครับเราจะต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับไม่กินคาร์โบไฮเดรตนะครับที่มากกระบวนการที่2ก็คือเราต้องทานโปรตีนให้เพียงพอครับ ถ้าเราทำ3กระบวนการเนี่ยครับได้แล้วทำ2แบบนี้คือลด carb นะครับแล้วทานโปรตีนให้เพียงพอได้ครับเราจะเข้าสู่กระบวนการลดน้ำหนักตัวได้ ทำไมเราถึงลดน้ำหนักตัวได้เป็นอย่างนี้ครับ ปกติเวลาเรากินอาหารนะครับอาหารก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดที่เราให้ดูครับพอน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บนะครับแล้วเราเนี่ยครับเริ่มกระบวนการในการออกกำลังกายในการลดน้ำหนักเนี่ยครับ กระบวนการเนี่ยครับเขาจะดึงเอาน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดนั้นน่ะเอาไปใช้ไม่ใช้ไขมันที่สะสมในร่างกายเราสักทีหนึ่ง แต่ถ้าเรานะครับใจเย็นนิดนึงเราลดคาร์บลงก่อนนะครับแล้วเราทานโปรตีนให้เพียงพอครับกระบวนการของการเผาผลาญไขมันเนี่ยมันจะออกมาในกระแสเลือดแทนแล้วพอเราออกไปออกกำลังกายครับไม่ต้องออกกำลังกายหนักมากเนี่ยครับกระบวนการเผาผลาญไขมันเดิมเนี่ยก็จะถูกใช้ฉะนั้น นั่นคือหลักการของคนที่อยากลดน้ำหนักเนี่ยต้องจำอันนี้ให้ได้ว่าเราจะต้องลดการกินแป้งและน้ำตาลลงในทุกสูตรนะครับแล้วหาโปรตีนนะครับมาทานให้เพิ่มขึ้นนะครับ กระบวนการเนี่ยครับมันก็จะช่วยเราทำให้เราลดน้ำหนักได้นะครับตอนนี้อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่เราต้องรู้เนี่ยคืออะไรบ้างที่เรารู้กันเยอะๆนะครับก็คือประเภทข้าวและก็พวกเส้นทั้งหลายนะครับที่เรากินกันนั่นเองนะครับประเภทที่2ก็คือนะครับขนมปังนะครับแม้ว่าจะเป็นขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังอะไรก็ตามนะครับก็ยังถือว่าเป็นแป้งอยู่นะครับประเภทที่3ก็คือนมนะครับในนมเนี่ยยังมีคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นส่วนผสมอยู่ในนั้นนะครับ4ก็คือผักหัวทั้งหลายนะครับฉะนั้นคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยบางทีจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงพวกผักหัวผักหัวคืออะไรบ้างครับก็ตั้งแต่ข้าวโพดเลยนะครับมันนะครับแห้วนะครับเผือกทั้งหลายนะครับพวกนี้นะครับมีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ในตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงฉะนั้นเราจะต้องหลีกเลี่ยงหรือลดการทานลงด้วยนะครับ4ก็คือผลไม้เห็นไหมครับในผลไม้เนี่ยเขามีน้ำตาลเขามีแป้งที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มนะครับในการเก็บสะสมไปเป็นไขมันในร่างกายได้ฉะนั้นหลายๆคนครับลดข้าวและอาหารและเส้นนะครับลดขนมปังลดนมลงนะครับแล้วก็ลดผักหัวลงแล้วแต่ไม่ได้ลดผลไม้ครับเพราะเข้าใจว่ากินผลไม้เยอะๆเราจะผอมลงนะครับก็บริโภคผลไม้อย่างเต็มรูปแบบเลยปรากฏว่าน้ำหนักไม่ยอมลงครับเพราะร่างกายยังเก็บเอาสารอาหารที่อยู่ในผลไม้ทั้งแป้งและน้ำตาลเหล่านั้นนะครับมาเป็นไขมันสะสมในร่างกายเรา ส่วนอาหารประเภทโปรตีนนะครับก็คือเราจะกินเนื้อสัตว์เยอะๆก็ได้นะครับไม่มีข้อห้ามนะครับหรือจะกินเป็นนมนะครับแต่ต้องเลือกเป็นนมที่พร่องมันเนยนิดนึงนะครับเป็นนมที่มีความหวานนะครับตามธรรมชาติที่ไม่ใส่ความหวานนะครับหรือเราอาจจะกินเป็นพวกไข่ปัจจุบันนี้การบริโภคไข่เนี่ยสำหรับคนลดน้ำหนักเนี่ยสามารถบริโภคได้อย่างเต็มที่เลยบางคนทานมื้อละ2ฟอง3ฟองอย่างนี้เลยสามารถทานได้เลยครับหรือพวกถั่วทั้งหลายนะครับเราอาจจะบริโภคให้ปริมาณที่เยอะขึ้นอาจจะซื้อเป็นถั่วสำเร็จนะครับหรือถั่วที่เป็นธรรมชาติก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กินอาหารประเภทโปรตีนให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ สรุปสิ่งที่เราทำจริงๆใน3ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้องลดนะครับคาร์โบไฮเดรตลงนะครับร่างกายจะยอมปล่อยไขมันออกมาให้เราใช้ได้นะครับอันที่2นะครับต้องทานโปรตีนให้เพียงพอครับระบบการเผาผลาญพลังงานให้ดีขึ้นนะครับกระบวนการแรกเนี่ยที่บอกว่าเราจะต้องปรับสิ่งที่ทานเนี่ยครับนั่นคือกระบวนการที่สำคัญ หากเราทำขั้นตอนที่1เนี่ยถูกต้องนะครับจะพบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยครับจะเริ่มเห็นผลและรู้สึกอิ่มและน้ำหนักจะลดลงภายใน3วันเห็นไหมครับทั้งที่เรากินเยอะนะครับกินโปรตีนเยอะแต่เราลดแป้งและน้ำตาลลงนะครับเราจะรู้สึกอิ่มเลยไม่รู้สึกหิวนะครับแล้วก็น้ำหนักลดลงเลยภายใน3วันเท่านั้นเองจะเห็นผลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ10วันครับจะรู้สึกเลยว่าตัวเราเนี่ยเบาโล่งขึ้นนะครับไม่หิวระหว่างมื้ออาหารอีกนะครับ แล้วก็จะ กินอิ่มนะครับแล้วได้น้ำหนักที่ลดลงได้จริงด้วยนะครับทั้งที่ยังกินอาหารได้เต็มที่นะครับเพราะว่าร่างกายนะครับจะเริ่มปล่อยไขมันเก่าออกมาใช้เหมือนที่บอกครับมันจะเริ่มการสลายไขมันออกมาในกระแสเลือดแล้วเราจะเริ่มมีการเผาผลาญไขมันนั้นๆนะครับเราเลยขณะที่เราก็กินอิ่มนะครับแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมเนี่ยแต่น้ำหนักจะลดลงได้เห็นไหมครับนี่คือกระบวนการแรกที่น่าสนใจเลยแค่ปรับนะครับอาหารที่เราทานเท่านั้นเองนะครับหลักการข้อที่2ครับปรับเวลาที่ทานนะครับการปรับเวลาที่ทานเนี่ยหมายความว่าไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอะไรเข้าไปก็ตามครับร่างกายจะใช้พลังงานจากสิ่งที่เราเพิ่งกินก่อนเสมอเห็นไหมครับฉะนั้นเมื่อเรากินอาหารอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนเป็นแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดครับร่างกายจะย่อยแป้งและน้ำตาลเหล่านั้นไม่ย่อยตัวไขมันสะสมที่เราเก็บเอาไว้เราเลยไม่ผอมกันสักทีหนึ่งนะครับ รูปนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเราจะเห็นภูเขาสีเขียวกับภูเขาสีฟ้านะครับภูเขาสีเขียวเนี่ยเป็นช่วงที่เรากินอาหารหรือเรียกว่าช่วงของ feeding แล้วกันนะครับในตอนกลางวันนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายเราใช้น้ำตาลเป็นอาหารหลักเลยนะครับสีเขียวอันแรกเนี่ยครับคือตอนที่เราเริ่มกินข้าวมื้อเช้าเห็นไหมครับระดับน้ำตาลเราก็จะพุ่งสูงขึ้นร่างกายก็จะใช้น้ำตาลเหล่านั้นแม้ในช่วงนั้นนะครับจะมีการเก็บน้ำตาลบางส่วนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นไขมันก็ตามแต่ก็เป็นการเก็บสะสมไขมันนะครับสะสมไว้จะมีช่วงภูเขาสีฟ้านะครับเล็กๆข้างล่างเนี่ยครับเป็นช่วงระหว่างมื้ออาหารครับที่เราหยุดการกินนะครับร่างกายจะมีการเบิร์นไขมันสะสมเนี่ยเอามาใช้พอมาถึงมื้อกลางวันอีกครับก็เหมือนเดิมครับน้ำตาลก็จะมีการชูดขึ้นนะครับและมีการสะสมของไขมันแล้วก็มีการนะครับใช้ไขมันในระหว่างมื้ออาหารแล้วพอมื้อเย็นครับก็มีการสะสมไขมัน ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่เราใช้ไขมันเนี่ยหรือช่วง fasting เนี่ยครับที่เป็นภูเขาสีฟ้าเนี่ยครับตอนนอนเนี่ยครับที่เป็นภูเขาใหญ่ๆเนี่ยครับเราสามารถ burn ไขมันได้มากพอกับไขมันที่เราสะสมในตอนกลางวันหรือไม่ถ้า burn ได้เท่ากันนะครับน้ำหนักเราก็จะไม่เพิ่มขึ้น ถ้าเรา burn ได้มากกว่าครับน้ำหนักเราจะถึงเริ่มลดลงเห็นไหมครับนี่คือ สิ่งที่ให้เราเข้าใจกันก่อนว่ากระบวนการในกินอาหารเนี่ยจะประกอบด้วยน้ำตาลที่เริ่มสะสมเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วมีเกินการ burn ไขมันเป็นช่วงๆแต่น้อยมากการ burn ไขมันในหลักนะครับคือตอนที่เรานอนนั่นเองนะก็มีการศึกษาวิจัยครับว่าเราควรจะหยุดทานอาหารเนี่ยให้นานมากกว่า12ชั่วโมงขึ้นไปครับถ้าเราหยุดได้นานมากกว่า12ชั่วโมงขึ้นไปได้นะครับเราจะเริ่มมีการ burn ไขมันเนี่ยมากกว่ากระบวนการเก็บไขมันร่างกายก็จะมีการผอมลงนั่นเองนะครับแล้วช่วงที่หยุดทานเนี่ยเราทานอะไรได้บ้างไหมบางคนก็คิดว่าเราทานอะไรไม่ได้เลยทานได้ครับอนุญาตให้ทานน้ำเปล่าได้ถ้าบางคนแบบไม่ชอบทานน้ำเปล่าก็ยังอนุญาตให้ทานเป็นชาผงนะครับที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมไม่มีนมเป็นส่วนผสมครับหรือจะทานเป็นกาแฟดำก็ได้นะครับในช่วงที่เราอดอาหารนั้นสำหรับคนที่ติดการทานนะครับจะทานเป็นน้ำเปล่าทานเป็นชาหรือทานเป็นกาแฟดำก็ยังได้อยู่ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มนะครับที่ต้องฝึกปรับเวลาในการทานอาหารถ้าเราเริ่มต้นนะครับในการอดอาหารหรือเริ่มต้นในการทานอาหารครั้งแรกเนี่ยตอน 8 โมงก็แสดงว่าเราจะหยุดอีกครั้งหนึ่งก็คือตอน 8 โมงหรือตอน 2 ทุ่มนั่นเองนะครับเราก็จะกินแค่ประมาณ 12 ชั่วโมงและหยุดไป 12 ชั่วโมงแล้วถ้าเราเริ่มเก่งแล้วนะครับเราอยากผอมเราอยากผอมมากขึ้นอีกเนี่ยเราก็กินเหลือแค่8ชั่วโมงเห็นไหมครับเราก็มีเวลาช่วงใช้น้ำตาลแค่8ชั่วโมงนะครับแล้วก็อดนะครับ16ชั่วโมงก็จะมีเวลาในการใช้ไขมันเพิ่มขึ้นเป็น16ชั่วโมงเห็นไหมครับกระบวนการที่เราทำเนี่ยครับก็คือพื้นฐานของการทำ IF หรือที่เราเรียกว่า intermittent fasting นั่นเอง ถ้าคุณทำตาม step ที่1นะครับกินอาหารอย่างถูกต้องคุณกินโปรตีนอย่างเต็มที่นะครับจะไม่มีคำว่าหิวเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นไหมครับฉะนั้นเราจะอดอาหารนะครับได้โดยเราไม่มีความหิวเลยนะครับหลักการง่ายๆที่คุยให้ฟังก็คือว่าคุณจะต้องปรับสิ่งที่ทานนะครับจะต้องปรับเวลาที่ทานแต่ข้อควรระวังก็คือว่าอย่าคิดว่ายิ่งหยุดทานนานยิ่งผอมลงหลายๆคนจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราทำ fasting ได้นานเราอาจจะกินแค่4ชั่วโมงแล้วก็หยุดไป20ชั่วโมงเลยถูกไหมครับ คิดแบบนั้นก็ถูกแต่มันจะถูกต่อเมื่อใน4ชั่วโมงที่คุณหยุด4ชั่วโมงที่กินอาหารนั้นน่ะคุณกินอาหารได้อย่างเต็มที่แล้วคุณกินโปรตีนนะครับอย่างครบถ้วนส่วนใหญ่แล้วจะตกกับดักตรงนี้ครับว่าพอเรากินในช่วงเวลากินที่น้อยมีเวลากินน้อยครับเราก็เลยจะกินจนกระทั่งเนี่ยครับเราอดอาหารนะครับจนมันนะครับลดการกินแป้งลงลดการกินโปรตีนลงลดการกินไขมันลงกระบวนการที่เราลดทั้งหมดเนี่ยครับร่างกายจะจดจำว่าเรากำลังขาดอาหารอย่างรุนแรงครับกระบวนการร่างกายจะลดได้ในช่วงแรกนะครับแต่สักพักหนึ่งร่างกายจะเริ่มเก็บสะสมอาหารครับเป็นไขมันสะสมเพราะเขากำลัง สับสนว่าเรากำลังขาดอาหารแล้วเราก็จะเกิดภาวะ yoyo effect ขึ้นเมื่อเวลาเราหยุดทำกระบวนการนี้ครับเราจะกินอาหารเยอะขึ้นแล้วอ้วนขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วยิ่งบางคนครับทำกระบวนการนี้นะครับโดยการลด carb ลดโปรตีนลดไขมันแล้วยังออกกำลังกายที่หนักขึ้นอีกนะครับร่างกายก็จะยิ่งเก็บไขมันมากขึ้นแทนที่จะผอมกลับอ้วนขึ้นอันนี้เป็นคำตอบให้เราไหมครับว่าทำไมการออกกำลังกายยิ่งหนักนะครับบางคนเขาถึงนะครับออกกำลังกายนะครับหยุดนะครับ หยุดทานนานๆนะครับมีช่วงเวลาทานสั้นๆออกกำลังกายหนักๆถึงอ้วนขึ้นได้นะครับนี่คือเหตุผลนั่นเองนะครับฉะนั้น อย่าคิดว่ายิ่งหยุดทานนานนะครับจะยิ่งผอมที่สำคัญที่สุดคือยังเป็นสารอาหารในช่วงเวลาที่เราทานคือโปรตีนเนี่ยครับยังเป็นตัวที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องทานให้เหมาะสมทานให้มากขึ้นมันถึงจะช่วยได้ว่าถ้าเรากินน้อยในอาหารอื่นๆแต่โปรตีนน้อยไม่ได้นะครับมากไว้ก่อนดีกว่านั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับกระบวนการนะครับที่เราปรับสิ่งที่ทานปรับเวลาที่ทานแล้วเนี่ยเราก็จะมาช่วยเขาในเรื่องการสร้างเตาเผาพลังงานขึ้นมานะครับเป็น step ที่3นะครับปรับสิ่งที่ทานไปแล้วนะครับปรับเวลาที่ทานไปแล้วโดยการทำ IF นะครับเราต้องสร้างเตาเผาพลังงาน การสร้างเตาเผาพลังงานเนี่ยทำยังไงนะครับ หลายๆคนเหมือนที่บอกครับ 95% บนโลกนี้ครับออกกำลังกายหนักๆนานๆแล้วไม่ยอมผอม เหตุผลก็เหมือนที่บอกครับว่าเขาข้ามมา step 3เลยครับคือกระบวนการเนี่ยสร้างพลังงานสร้างกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วออกกำลังกายหนักๆอย่างรวดเร็วนะครับเขาไม่ยอมทำตาม step ที่แนะนำตามที่บอกมานะครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นแต่ถ้าเรานะครับทำตามขั้นตอนของ step ที่1และ2ตามที่ผมแนะนำนะครับแล้วเราเริ่มกระบวนการนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับมีการออกกำลังกายนะครับทุกๆวันนะครับวันละ15นาทีต่อวันหรือไม่ต้องทุกวันก็ได้ 2-3 วันครั้งก็ได้วันละ 10-15 นาทีเพียงพอครับแต่คุณจะต้องออกกำลังกายโดยการทำ weight training ร่วมกับ cardio ร่วมกัน ถ้าคุณทำแต่ cardio อย่างเดียวคือการออกกำลังกายให้หัวใจเราเต้นเร็วๆนะครับแล้วเราไม่ทำ weight หรือไม่สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วยครับกระบวนการลดน้ำหนักจะล้มเหลวแต่ถ้าคุณนะครับทำตามขั้นที่1ที่2มาแล้วคุณออกกำลังกายแค่15นาทีนะครับอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งแต่ถ้าใครจะออกทุกวันก็ยิ่งดีนะครับแค่15นาทีต่อวันทำ weight training ร่วมกับ cardio ด้วยครับกระบวนการนี้ก็สามารถทำให้เราผอมได้ง่ายๆเลยนะครับคุณจะลดน้ำหนักได้10กิโลภายใน1เดือนได้อย่างง่ายดายมากเลยนะครับเพราะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยครับมันเกิดการสร้างเตาเผาพลังงานเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับนี่คือหลักการง่ายๆนะครับที่มาแนะนำนะครับโดยสรุปก็คือวิธีที่ไม่ต้องเหนื่อยมีอยู่จริงครับ วิธีที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะมีอยู่จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ครับ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้นะครับ คุณคิดว่าคุณอ้วนนะครับ คุณคิดว่าคุณไม่มีทางผอม คุณจะไม่มีทางผอมเลย คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณเคยผอมมาก่อน และคุณสามารถทำได้ครับ ถ้าร่วมกับการทานน้ำนะครับ เยอะๆนะครับ สัก4แก้วนะครับ หรือประมาณ1ลิตร ใน1มื้อที่เราทานด้วยนะครับ กระบวนการเผาผลาญก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากนั่นเองนะครับงั้นหลักการง่ายๆที่ต้องทำก็คือปรับสิ่งที่ทานครับ ปรับเวลาที่ทานนะครับ3นะครับ สร้างเตาเผาพลังงานขึ้นมา โดยการทำ weight training วิธีการทำ weight training ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรง่ายๆครับ เอาขวดน้ำเนี่ยครับ เติมน้ำนะครับ มาทำเป็น weight นะครับ ยกน้ำหนักนะครับ เอามาถ่วงที่ขานะครับ ในการเตะขาเพื่อทำให้กล้ามเนื้อขาเราแข็งแรงขึ้นใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นเตาเผาพลังงานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ